สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นก็คือ Honda Civic 2025 รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสปอร์ตทันสมัยยิ่งขึ้น มีความเฉียบคมในทุกมุมมองกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์เรียบหรู ไฟหน้าเลดทรงเรียวดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูดันยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันดูปราดเปรียวตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน ส่วนล้ออลลอยขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยก็ช่วยเสริมบุคลิกความสปอร์ตให้ดูโดดเด่นบนท้องถนน ในด้านขุมพลัง Honda Civic 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 180 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ราวๆ 240 นิวตันเมตร ให้การตอบสนองที่ฉับไวและนุ่มนวล พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนมาอย่างดีช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลก็ยังรู้สึกสบายและมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโหมด ECON ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมันทำให้ Civic รุ่นใหม่นี้เหมาะกับทั้งผู้ใช้ที่ต้องการความแรงและผู้ที่ใส่ใจในเรื่องของความประหยัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร จะพบกับความเรียบหรูและทันสมัยภายใต้ดีไซน์แบบมินิมอลแต่ลงตัว เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงรอบคัน ที่ทำให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ในด้านเทคโนโลยี Honda ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะ Civic 2025 มาพร้อมกับ Honda Sensing ซึ่งเป็นชุดระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนทั้งหมดนี้ถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้กับผู้ใช้งานทุกคน พูดถึงเรื่องราคา Honda Civic 2025 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 900,000 ต้นๆ ไปจนถึงล้านกลางๆ แล้วแต่รุ่นย่อย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย ถ้าเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่าง Toyota Corolla Altis หรือ Mazda 3 ต้องบอกเลยว่า Civic ยังได้เปรียบในเรื่องของอัตราเร่ง ความประหยัดน้ำมัน และความทันสมัยของเทคโนโลยีที่ใส่มาให้แบบจัดเต็ม สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ขับสนุก ภายในสบายเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์ไม่ตกเทรนด์ Honda Civic 2025 ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ในปีนี้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Civic รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ